สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยเร่งผิวขาวนะคะ ใครที่ผิวไม่กระจ่างใสห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ แต่ใครที่มีผิวบอบบาง ไม่แนะนำให้ทำสูตรนี้นะคะ ในส่วนของคนที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย ไม่แนะนำให้ใช้สูตรนี้นะคะ อุปกรณ์หาได้ในครัวเรือนของเราเลยนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้เป็นผงพอกหน้านะคะ ใครมีผงพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ทุกคนส่วนตัวตัวนี้ก็สั่งมาไว้ใช้เองนะคะ ในส่วนของผงพอกหน้าตัวนี้นะคะเราจะใช้ผงพอกหน้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นนมเปรี้ยวก็ได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนนมนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะเขือเทศนะคะ ทุกคนใครจะใช้เป็นมะเขือเทศแบบไหนได้เลยนะคะ ลูกเล็กๆก็ได้เลยนะคะ ทุกคนให้เราไปล้างไปทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปขูดไปปั่นยังไงก็ได้เลยนะคะ ให้เราได้เป็นน้ำมะเขือเทศออกมานะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำของเขานะคะ นี่คือน้ำมะเขือเทศที่ไปขูดไปปั่นไปบดออกมาแล้วนะคะ ทุกคนส่วนตัวจะกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนในส่วนของน้ำมะเขือเทศก็จะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ทุกคนนี่คือ ส่วนตัวไปขูดไปกรองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเรากรองเราก็จะได้เนื้อมะเขือเทศที่ละเอียดแบบนี้นะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นยาสีฟันนะคะ ทุกคนใครจะใช้เป็นยาสีฟันตัวไหนก็ได้เลยนะคะ ใช้ยี่ห้อไหนได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อเดียวกันนะคะ ขออย่าให้เป็นสูตรเย็นนะคะ ทุกคนไม่แนะนำให้ใช้สูตรเย็นนะคะ แนะนำให้ใช้สูตรธรรมดาที่เขาเป็นเนื้อครีมมะขาวนะคะ เราจะได้ไม่เย็นหน้านะคะ ทุกคนเราจะใช้ยาสีฟันอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ส่วนตัววันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเขาจะผสม ชาเขียวผสมว่านหางจระเข้ลงไปด้วยนะคะ ส่วนตัวจะใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งในยาสีฟันเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คนที่มีผิวบอบบางไม่แนะนำให้ใช้นะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ทุกคนไม่แนะนำให้ทำตอนเช้านะคะ ให้เราตีให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ ทุกคน บอกเลยผิวขาวใสไวมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนออกมาแล้วเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ให้เราตีเขาเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลักช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ใครอยากมีผิวที่ใสไวนะคะ ทุกคนเราต้องบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ถึงจะค่อนข้างเห็นผลเร็วนะคะ ทุกคน อยากมีผมที่ยาวเร็ว ผมไม่หงอกเร็ว มีผมที่แข็งแรงไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ ทุกคนมีเล็บที่แข็งแรงด้วยนะคะ มีผิวที่ขาวใสไม่ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ แนะนำนาร่าคอลลาเจนตัวที่อยู่ข้างหลังนี่เลยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ กับผิวพรรณนะคะ รักษาจากภายในสู่ภายนอกนะคะ คนที่เป็นปวดกระดูกปวดเข่านะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ผมที่เคยงอกงอกออกมามีแต่เส้นขาวงอกออกมามีแต่เส้นขาวนะคะ ดื่มตัวนี้จะหยุดได้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนตัวดื่มมาหนึ่งกระปุกแรกเห็นผลเลยนะคะ ผมที่งอกออกมาไม่มีสีขาวนี่คือผม ผมจริงๆ ผมที่ไม่เคยย้อมไม่เคยทำสีเลยนะคะ อายุห้าสิบแล้วยังไม่งอกเลยนะคะ ทุกคนงอกแต่น้อย ตั้งแต่มากินตัวนี้ผมหยุดงอกเลยนะคะ เกิดงอกออกมาก็มีแต่ผมดำไม่มีผมงอกเลยนะคะ ใครอยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศนะคะ ทุกคนส่งทั่วโลกเลยนะคะ ในส่วนนาร่าตัวนี้นะคะ ทุกคน ให้เราพอกแบบนี้นะคะ ทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ